วันนี้ผมอยู่ลาดพร้าว สิบแปด นะครับ อร่อยร้อยเดียวนะครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรามีเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วเราผ่านมาย่านนั้นพอดี แล้วเจอร้านที่เขาแบบมีเอกลักษณ์ มีของอร่อย หรือของที่เราไม่เคยกินเนี่ย เราก็จะได้อร่อยในเงินคุ้มค่า ในวงเงินไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ วันนี้มีร้านหนึ่งน่าสนใจมาก อยู่ลาดพร้าว สิบแปด ที่ผมยืนอยู่เนี่ย เนี่ยผมอยู่หน้าร้านก็เลย ร้านนี้เขาเป็นข้าวมันไก่ครับ แต่ว่าข้าวมันไก่ไม่ธรรมดานะ เป็นข้าวมันไก่ต้มน้ำปลา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนจะไปชิมคุณผู้ชมนี่ฮะเจ้าของร้านพี่ต๊อดนะ
ครับ
พี่ต๊อดขายมากี่ปีแล้ว
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่ามันเกิดจากอะไรอ่ะข้าวมันไก่ต้มน้ำปลาเฮ้ยมันไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มันมาจากไหน
จากระยองครับสูตรระยอง
ระยอง อ๋อสูตรจากระยอง
ใช่ครับ
นะแล้วอยู่ดีๆมาเป็นข้าวมันไก่ต้มน้ำปลาได้ไง
ก็อยากมาลองทำดูที่กรุงเทพดู
อ่า
แล้วก็ใช้ข้าวมันของแบบปกติทั่วไป
อ่ามันข้าวมันร้านอื่นแหละ
ใช่ครับ แล้วมาลองกับไก่เรา
อ๋อไก่ของเรา
ใช่ครับ แล้วก็สูตรสูตรของเรา
แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มก็สูตรของเราครับ ไม่เหมือนใคร
ไม่ไม่มีเต้าเจี้ยวอะไรเหมือนคนอื่นเขา
ไม่มีครับ
ในวันหนึ่งกี่ตัว
หกสิบตัวครับ
หกสิบตัวไก่เป็นไก่อะไรครับพี่
ไก่ไข่ครับ ไก่เหนียว เป็นเป็นไก่ไข่ที่เขาปลดระวาง
อ๋อไก่แก่
ใช่ครับคือออกใช่ครับ ไก่แก่ออกไข่น้อยลง
อ๋อทำไมเลือกไก่แบบนี้เพราะอะไร
เออเนื้อมันจะเหนียวดีครับ เหนียวแล้วก็มันแน่น
อ๋อ
ความอร่อยมันจะอยู่ตรงนั้นครับ เพราะมันไก่มันสามสี่ปีแล้วอ่ะ
เหนียวแน่นหนึบ
ใช่แต่เราจะเราจะทำให้มันนุ่ม
อ๋อ อืม
ไม่เหนียวเท่าไหร่ครับ
แล้วที่ร้านมีแบบขายไก่ต้มน้ำปลาเป็นตัวไหม
มีครับ
อ๋อตัวเท่าไหร่ฮะ
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
ครับ ครึ่งตัวก็ร้อยหกสิบ มีพวงไข่ แล้วก็รังไข่ซูเปอร์อะไรประมาณนี้ครับ
อืมผมเห็นมีป้ายติดข้าวมันไก่ธรรมดาด้วย
มีครับ
อะไรขายดีกว่ากัน
ไก่ต้มปลาครับ
ไก่ต้มน้ำปลาโอ้โหออกทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อส่วนใหญ่คนมาสั่งเป็นราดข้าวซื้อกลับบ้านหรือยังไงฮะ
ซื้อกลับบ้านครับ บางทีก็ซื้อไปพวกพนักงานเงี้ย
อืม
บางครั้งก็มาทีหกหกสิบกล่องห้าสิบกล่อง
เขาอาจจะชอบตรงที่ว่าไก่มันแปลกหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมว่ามันมันนุ่มด้วย
เออ
อร่อยกินแล้วไม่เลี่ยนครับ
นุ่มด้วย เออแล้วสีมันก็ไม่เหมือนไก่ต้มทั่วไป
ใช่ครับ
อ๋อถือว่าประสบความสำเร็จมากคุณผู้ชมไก่ต้มน้ำปลาเอามาบวกกับข้าวมันไก่ขายอยู่ตรงไหนครับเปิดไปกี่โมง
เอ่อขายอยู่ลาดพร้าวสิบแปดครับ เปิดตีห้าครึ่งถึงบ่ายสาม แต่ถ้าหมดเร็วก็ปิดเร็วครับแต่
ไม่เคยถึงนะบ่ายสามอ่ะ
ไม่เคยถึงครับ ส่วนมากเขาจะโทรสั่งกันครับ
<laughs> โทรสั่งกันเยอะ
โทรสั่งจองกันเยอะครับ
นะก่อนเที่ยงก็หมดแล้วนะคุณผู้ชมร้านนี้ไม่ธรรมดานะเห็นอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาชิมกันดูจานเท่าไหร่ครับ
ครับ หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทถ้าเป็นตัว
ตัวสองร้อยห้าสิบครับ
แล้วมีเป็นจานไก่ไหมครับ
อ่าอย่างนั้นเป็นครึ่งตัวครับร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบนะอ่ะโอเควันนี้ผมมาอร่อยร้อยเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราราดข้าวนี่ครับ
ขอบคุณครับ
หนึ่งจานราดข้าว
ได้เลยครับ
ขอแบบติดหนังหน่อยนี่ได้ข่าวว่ามัน
ได้ครับ หนุบหนับ
หนุบหนับอร่อยอะไรประมาณนี้นะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับข้าวมันไก่ต้มน้ำปลาครับ จานนี้ไม่เกินร้อยครับหกสิบบาทนะฮะกติกาของเราไม่รวมน้ำไม่รวมค่าเดินทางไม่รวมค่าจอดรถอยู่แล้วร้านนี้คุณผู้ชมลองมากินดูเห็นไหม นี่ก็คือข้าวมันไก่ต้มน้ำปลานะครับ สูตรที่พี่ต๊อดบอกก็คือต้องเป็นไก่ พันไข่เท่านั้นแล้วก็ต้องเป็นไก่แก่ขาดอย่างเดียวแม่ปลาช่อนแม่ปลาช่อนแม่ปลาช่อน แม่ แล้วก็น้ำจิ้มเห็นไหมฮะจะไม่มีแบบว่า เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเหมือนข้าวมันไก่ทั่วไปจะเป็นน้ำจิ้มออกแนวแบบไทยๆเป็นพริกเป็นอะไรคล้ายๆซีฟู้ดกึ่งซีฟู้ดนะฮะ เรามาชิมกันก่อนดีกว่านี่โอ้โหนี่ เอายิงไก่แก่ถ้าเกิดว่าทำไม่เป็นมันจะเหนียวนะ เดี๋ยวเราต้องลองชิมดูก่อนนี่นะฮะนี่ตัวนี้อืม อรรถรสในการกินเนี่ย มันจะไม่เหมือนข้าวมันไก่ที่เราเคยกินนะ ข้าวมันไก่ที่เรากินมันจะแบบว่าไก่มันจะนุ่ม มันจะ ลื่นๆปื๊ดๆแต่อันนี้มันจะแบบหนึบหนับหนึบหนับกรึบกรับ อืมแล้วก็นี่ใส่น้ำจิ้มเขา นี่แบบนี้เลยแล้วก็ทานเลย ตัวข้าวมันเขาทำได้มาตรฐานนะฮะ ผมว่ามันก็แปลกดีนะ ที่แบบเข้าใจเอา ไก่ แบบที่เรากินแบบต้มน้ำปลาบ้านๆซื้อกลับเป็นตัวมาบวกข้าวมันไก่ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่ง อีกมุมความอร่อย แล้วถ้าเกิดเราไปราดซีอิ๊วหรือเต้าเจี้ยวมันก็ไม่เข้ากันด้วยนะอืมมันจะไม่เข้ากันเลย มันต้องเป็นน้ำจิ้มแบบนี้เท่านั้นแหละ ถึงจะอร่อยนะคุณผู้ชม ร้านนี้ชื่อรสระยองนะครับแวะมาชิมได้อยู่ลาดพร้าวสิบแปดนะครับใครที่ชอบไก่นะฮะเป็นแบบว่าแนวไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนหนึบหนับสู้ฟันน่าดูลองมาหากินดูจานนี้หกสิบบาทเท่านั้นนะฮะลองแวะมาครับมีร้อยเดียวรู้ร้านอร่อยคุณจะได้เปรียบเดี๋ยวผมไปติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อยว่าเรามาชิมแล้วข้าวมันไก่ต้มน้ำปลาครับ อืม
ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ